EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้าย playlist กันนะคะคุณผู้ฟังที่สุขไม่สุดนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นพี่มันเลว เอ๊นี่ inner อะไรวะเนี่ย ทำไมออกเสียงพี่มันเลวสุขไม่สุดแต่ละเพลงทิ้งแต่เก็บ นี่เศร้าใช่ไหม
อืม
คือเพลงอะเศร้า มันก็เหมือนคนคิดได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับ
ถูกไหมแต่สุดท้ายลงมือทำหรือเปล่านั่นอีกเรื่องเราเริ่มต้นกับลังเลของพี่พีนะคะ
ครับ อือฮึ
คือ ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้อะ
อืม
เอามาเอาจริงๆสิ่งสำคัญนะคุณผู้ฟัง เวลาเราจะวิจารณ์หรือวิพากษ์ใครอะ
ครับ
ว่าคนไหนดีหรือไม่ดีอะเอาจริง บางทีมันวัดกันที่สุดท้ายเลือกที่จะทำหรือเลือกที่จะหยุด
อืม
ใช่ปะล่ะ
ครับ
บางคนนะเราก็จะบอกว่าเป็นฉันน่ะฉันไม่ทำหรอกอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
ดีนะคิดดีเราต้องชื่นชมป่ะ
ใช่
แต่อยากจะบอกว่าบางทีโอกาสยังไม่เคยมาไง
อืม
ไม่ได้กวนประสาทนะคือไม่ได้บอกว่าไม่ใช่ไม่ให้กำลังใจคนที่คิดดีทำดี
อือๆ
คนบางคนคิดดีทำดีแต่มันมีบทพิสูจน์ตรงไหนรู้ป่ะถ้าคุณไม่เคยผ่านสิ่งเร้าแล้วคุณก็บอกเป็นฉันฉันไม่ทำอ่ะ
อืม อืม
มันไม่เหมือนกัน
อือๆ
มันจะให้ไปอีกคือผ่านสิ่งเร้าแล้วก็ยังห้ามใจตัวเองให้ไม่ทำอะไรได้เป็นปกติได้อ่ะต่างกันนะ
อืม ครับ อืม
เหมือนคุณฟังบางคนบอกว่าเนี่ยเรามีแฟนดีดีแฟนเราไม่เจ้าชู้เลยอ๋อเหรอเขาแบบไม่มองใครเลยเหรออ้าวเขาชอบอยู่บ้านเขาไม่ไปไหน
อืม อืม
อ่ะก็ดีถือว่าเป็นสิ่งดีแฟนชอบอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็เลยไม่เจ้าชู้
ครับ
แต่มันไม่ได้บอกว่าถ้าเขาได้ออก
อืม
และเขาได้เจอเขาจะเจ้าชู้หรือไม่อ่ะถูกป่ะ
อืม ถูกครับ
เราก็จะบอกว่าเราสบายใจเพราะเขาไม่ออกจากบ้านไง
อืม
ก็เลยไม่เจ้าชู้
อืม
ลองให้เขาได้ออกดูสิคะแล้วถ้าเขาออกแล้วเขาเจอคนอื่นในชีวิตเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะเจอคนที่เป็นสเปคเจอคนที่ถูกใจ
อืม
แต่ เขาห้ามใจได้
อืม
เฮ้ยอันนั้นน่ะอีกเรื่องหนึ่งสำหรับเราอันนี้เราอาจจะคิดไม่ตรงกันนะแต่กวงเข้าใจใช่ป่ะ
ครับ อาๆ เข้าใจๆ
เพราะเราเคยเจอตรรกะแบบนี้ไง
อืม
หูแฟนดีจะตาย
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยแบบเป็นคนไม่เจ้าชู้พกไม่ไปไหน
อืม
ลองให้ได้ออกก่อน
หรืออาจจะไม่รู้เดี๋ยวนี้มีแอปนะจ๊ะฮัลโหล
<laughs> ไม่เราเทียบแค่นี้ก่อนเราไม่พูดเรื่องนอกอื่นเราเอาพื้นๆธรรมดาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปบอกว่า
อาๆก็เอาพื้นๆไปก่อนอืมๆ อืม
มั่นอกมั่นใจว่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่ทำนั่นฉันจะไม่ทำนี่
อืม อืม
ในวงเล็บให้ตัวเองไปนิดนึงไม่ได้บอกว่าเผื่อตัวเองทำนะคะ
ครับ
เราไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งแวดล้อมตอนนั้นนะขณะนั้นมันมีอะไรกระตุ้น
อือฮึ
ให้คนคนหนึ่งเกิดความคิดแตกต่าง
อืม
ไปได้
อืม
เขาอาจจะเป็นคนที่เคยมุ่งมั่นไม่ทำแบบเรานั่นแหละ
ครับ
แต่ไปถึงตรงนั้นน่ะ ใครจะรู้อ่ะถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราห้ามใจตัวเองได้เวลาที่เราเห็นอะไรไม่ดีตรงหน้าหรือคิดว่ามันไม่ควร
ครับ
แล้วหยุดตัวเองได้ไม่ได้ผิดนะคะคุณผู้ฟังถ้ามันจะแทรกมาว่าเฮ้ยอยากว่ะ ไม่ผิดเลยนะเฮ้ยอยากว่ะเพราะเราคือคนน่ะพี่กวงคุณผู้ฟัง
อืม
เฮ้ยอยากแต่ไม่และไม่อย่างหนักแน่นและจบได้ด้วยอ่ะอันเนี้ยถ้าฝึกตรงนี้ไว้ได้ก็ถือว่าดีนะ
ครับ
รู้จักห้ามแล้วก็รู้จักมีความเกรง แต่บางถ้าเป็นคนไทยก็จะบอกว่าเกรงกับคนพุทธอะเกรงกลัวต่อบาปปะ
อืม
รู้สึกละอายใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีในความหลากหลายแบบนี้ในหลายๆเรื่องด้วยนะคะ
ใช่ครับ อือฮึ
ในหลายๆเรื่องเลยทีเดียวก็คุยกันเรื่อยเปื่อยเมื่อกี้หลังไมค์เนี่ยเราก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบางคนก็ส่งมาว่าหดหู่จังกับข่าวนี้
จริง
เกี่ยวกับเรื่องของการซ้อม ดับเพลิงของโรงเรียนนะคะในให้กับน้องๆนักเรียน
ครับ
แล้วมันเกิดเหตุที่ไม่ได้คาดการณ์เกิดขึ้นนั่นคือการระเบิดของถังดับเพลิงในขณะที่ซ้อม ก็มันอาจจะทำให้เราผู้ที่เป็นคนที่อ่านข่าวติดตามข่าวฟังข่าวรู้สึกหดหู่ ก็ เชื่อว่าที่ครอบครัวก็คงหดหู่และเสียใจมากไม่แพ้กันเพราะว่าออกจากบ้านคุณผู้ฟังไม่มีใครคิดว่าคนที่ออกจากบ้านไปจะไม่ได้กลับ นะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องตามมาคือต้องไปย้อนดูว่า ต้นเหตุที่ตอนนี้มันผลมันออกมาแล้วแหละว่ามันคือการใช้ถังดับเพลิงซ้ำ
อือฮึ
ถูกไหมคะ
ครับ
ทำไมถึงใช้ถังดับเพลิงซ้ำเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าการใช้ถังดับเพลิงซ้ำข้อเสียมันมีอะไรแล้วทำไมยังทำมันมีโปรโตคอลอะไรหรือเปล่าถูกไหมคะ
ครับ
มันอย่าคิดว่านี่คือการซ้อมก็เลยใช้อะไรก็ได้เพราะตอนซ้อมไฟไม่ได้ซ้อมด้วยนะคะ
อืม
ไฟคือไฟจริง และไม่งั้นมันจะทำให้หลายคนกลัวการซ้อมแบบนี้นะ
ใช่ครับ
เรากำลังซ้อมให้เขากล้าไม่ใช่ไม่
อืม
กล้าที่จะเผชิญปัญหา
ใช่ได้
แต่ก็ยังกลัวไฟอยู่ว่านั่นคือความไม่ปลอดภัย
ใช่ อืม
แต่อันเนี้ยมันจะกังวลไม่กล้ากันไปซะทั้งหมดและเด็กอ่ะพ่อแม่ก็คงเป็นห่วงมากอะว่าถ้าเขาต้องมีซ้อมแบบนี้เขาจะปลอดภัยกันไหม
อืม ใช่ครับ
หน่วยงานก็คงจะต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ ละเอียดกันมากมากกว่านี้นะคะแล้วถามว่ามันมีข่าวอะไรอีกนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนนี่คือเรื่องที่เกิดในโรงเรียน
ใช่ ใช่ครับอือ
และเด็กอ่ะไปโรงเรียนตอนเด็กๆคุณผู้ฟังเด็กบางคน โดนครูดุหรือโดนเพื่อนพูดไม่ดี
อือฮึ ครับ
บางทีไม่กล้าฟ้อง
อืม
พอฟ้องแล้วเดี๋ยวเพื่อนรู้ก็จะโดนเพื่อนทำร้ายกว่าเดิมหรือร้ายกาจกว่าเดิม
อา อาใช่ อืม
หรือถ้าครูไม่น่ารัก
อืม
บางทีเราก็จะไม่กล้าฟ้องเพราะเดี๋ยวครูจะทำร้ายเรา
อืม อืม
แซะเราแล้วทำโทษเราหนักกว่าเดิม
อืม
โรงเรียนก็ไม่ใช่ว่าอยู่ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาผู้ปกครองอ้อมก็เอาใจช่วยนะคะเวลาลูกหลานมาบอก
ใช่ใช่ครับ
มันก็มีทั้งลูกหลานแต่งเรื่อง
อืม
<laughs> แล้วก็มีทั้งลูกหลานโดนจริงแต่เราไม่เชื่อ
อืม ใช่
คิดกันแบบฟังแล้วก็ประเมินกันดีๆ
คนละฝั่งอืมใช่
อย่างเนี้ยอ่านข่าวเห็นข่าวหนึ่งแล้วก็แบบที่บอกว่าคุณแม่
ครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งก็นั่งถามลูกสาวเด็กเล็กอะที่ไปโรงเรียนเป็นยังไง
อืม
แล้วลูกตอบว่า เพื่อนถามว่ามีตังค์หรือเปล่า
อือฮึ
หนูก็เลยตอบว่ามี พอเพื่อนถามว่าทำไมดูจน เพื่อนถามว่าทำไมดูจน
เออ
สาเหตุเพราะอะไร เขาใช้ถุงใส่แมสแทนกล่องดินสอ ใส่ให้ลูกไปโรงเรียน เพื่อนคนอื่นเลยเข้าใจว่าจนคืออาจจะไม่ได้ตั้งใจบอกว่าจนจนแต่วิธีพูดอะถ้าคลังสมองศัพท์เขาไม่ได้เยอะ
อืม อืม
เขาก็จะคิดแค่ว่าแทนที่จะถามว่าแล้วทำไมถึง
อืม
ใช้ถุงนี้ไม่ใช้กล่องดินสอล่ะ
อืม ก็แค่ถามเลยเออทำไมใช้นี่ใส่
ทำไมไม่ใช้กล่องดินสอแต่ดันไปพูดเหมือน
อืม อืม
judge ไปแล้วว่าการใช้ไอ้นี้เท่ากับโจร
เออเปิดด้วยการว่า แปลว่าจน อืม
อันเนี้ยต้องกลับไปที่ พ่อแม่บ้านนู้น
พูด อาผู้ถามนั่นแหละอืม
ว่า พ่อแม่บ้านนู้นว่าเป็นอย่างไรแต่แล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าเราทำแบบนี้ไม่ได้จนแต่ต้องการประหยัด
อืม อืม
ซึ่งก็ถูกไง
ถูกครับอืม
ถูกถ้ามันปลอดภัยและประหยัดมันก็ไม่ได้เสียหาย
อืม ใช่
DIY เก๋
อืมเก๋
เก๋ทุกวันนี้บางทีเราก็ยังเอาของเก่าเอามา reuse มันไม่ใช่เรื่องเสียหายขนาดเสื้อผ้ายัง
ถูกครับ
wear วนเลยจ้ะ
ใช่จ้ะ
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นโรงเรียนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายการมีครูแนะแนวในโรงเรียนเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ใช่ครับ
แต่เราก็ยังไม่ค่อยได้เจอครูแนะแนวในดวงใจเลย ยากยากเอาจริงดีนะการมีครูแนะแนวเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะมันจะช่วยให้
ดีมากๆใช่
พาเด็กออกไปจากปัญหาได้หรืออย่างน้อยที่สุดมีใครสักคนรับฟังเขาอย่างเข้าใจและเข้าใจในระบบการศึกษาที่จะอธิบายเขาได้ด้วยว่าเขากำลังเผชิญกับอะไรในวัยนี้นะคะก็
อืม ครับ
ฝากไว้ละกันเพราะว่าเยาวชนเขาก็ต้องโตมา เขาก็ต้องการการดูแล
ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่ได้บอกว่าผลักภาระนะแต่ต้องช่วยๆกันอะเพราะตอนนี้เด็กไปโรงเรียนนี่ไม่ง่ายเลยนะชีวิตอะ
อืม ใช่
ใช่ป่ะ
ถูก
ก็เลยเนี่ยใส่แมสเอาถุงใส่แมสไปแล้วทำไมต้องดูจนวะ
อืมแต่ก็ยังโชคดีนะที่น้องเข้ามาพูดคุยใหม่หมายถึงว่ามาถามคุณแม่อืม
ไม่เกี่ยว แม่เริ่มถามก่อน
อืมใช่อืม
คืออันนี้มันก็ต้องให้เครดิตแม่ด้วย
อาให้เครดิตคุณแม่ใช่
นะคะไม่ว่ามีการพูดคุย
อืม
และ เรื่องของเด็กตอนนี้ไม่ได้ง่ายอย่างในอีกข่าวหนึ่งที่เขาบอกว่ามีเด็กอายุ13ขอที่บ้านซื้อมอเตอร์ไซค์
ใช่ อืมอือฮึ
ที่บ้านบอกว่า ไม่ได้ซื้อให้เพราะว่าคุณแม่บุญธรรมไม่ได้ซื้อให้เพราะคิดว่าน้องอายุ 13ยังเด็ก
อืม อืมๆยังเด็กมากจริง
น้องน้อยใจไปผูกคอ
ๆโอ๊ย
อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือเขาน้อยใจอยู่แล้วว่าไม่มีใครรัก
อืม
เวลาเด็กๆพูดอะไรแบบนี้ มันเหมือนตัดพ้อแล้วเหมือนอะไรเงี้ยแต่บางทีก็ต้องฟังไว้บ้างก็เป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจเพราะว่า
อืม เออฟังแล้วก็ให้เหตุผลเขาหน่อยอืม
อ้อมเชื่อค่ะว่าการเลี้ยงเด็ก1คน 2คนไม่ใช่เรื่องง่ายเราโตมาบางทีเราก็มีช่วงที่เราเกเร
ยากจริงๆ อืม ใช่ครับ
พ่อแม่ก็ดิวกับเรายากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะคะว่า
อืม
หาวิธีพูด กันให้เข้าใจไม่งั้นปัญหาเล็กๆมันจะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่และพูดกันมานานขนาดนี้แล้ว
ใช่ครับ
ไอยังเจ็บคอไหมจ๊ะ
เฮ้ย
แสบคอกันไหมจ๊ะนี่ไง
แน่
คุยกันเยอะๆค่ะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะอยู่ในออฟฟิศไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงออฟฟิศทุกวันนี้หรือโรงเรียนในหลายๆที่ เดินห้างอ่ะเอาจริงเปิดแอร์เย็นกว่าอยู่บ้านอีก
มาก
เปิดแอร์กันเย็นเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างบริษัทเราก็เปิดแอร์เย็นเพราะว่าไม่ใช่รักษาเรา
ๆรักษาเครื่องมือ
รักษาเครื่องมือค่ะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะต้องใช้กระเป๋าน้ำร้อน
ครับ
บางคนก็พกไดร์เป่าผม
อือฮึ
บางคนก็เอาผ้าห่มบางคนใส่แจ็คเก็ตนะคะ
ครับ
เรียกเอาว่าเอาไว้ให้ช่วยคลายหนาว แต่พอออกไปนอกออฟฟิศอากาศเป็นไงคะ ร้อนค่ะ
อืม
ร้อนมากๆ เพราะฉะนั้นแดดประเทศไทยแบบนี้ร้อนเข้าออฟฟิศมาเข้าห้างเย็นสลับไปสลับมาอาจจะทำให้คุณป่วยได้ และแน่นอนเมื่อป่วยอาการที่มีควบคู่กันหนึ่งในนั้นคือเจ็บคอค่ะคุณผู้ฟังถ้าคุณเจ็บคอง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากอาการป่วย หรือความไม่สบายของร่างกายสักนิดหนึ่งพกสเปรย์พ่นคอติดตัวไว้ค่ะคามิโลซานเอ็มเพราะชีวิตมีหลายกิจกรรม เมื่อเริ่มมีการเจ็บคอนะคะ มีอาการเจ็บคอจากอาการอักเสบในช่องปากและลำคอ คามิโลซานเอ็มฉีดพ่นในช่องปากและลำคอ ครั้งละ2 puff ค่ะ วันละสัก3ครั้ง บรรเทาอาการเจ็บคอได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไปไหนก็สามารถพกติดตัวเอาไว้ได้เลย และยังรู้สึกหอมสดชื่น ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นปากอีกด้วย มั่นใจพกไปทำงานก็ได้ สะดวกใช้ง่ายด้วยนะคะ ท่องไว้เลยคามิโลซานเอ็มลองไปหาซื้อกันได้โดยเฉพาะถ้าวันศุกร์วันนี้ คุณจะไปไหนต่อ แนะนำค่ะ ทานข้าวเสร็จ ฉีดสัก2 puff เที่ยวต่อค่ะ
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย BBLAM Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
อังคารหน้าเจอกันกับคุณแจ็ค The Ghost Radio กับคุณผู้ฟัง2ทุ่มถึง4ทุ่มดีเจของเราพร้อม คุณแจ็คพร้อม แล้วคุณล่ะคะ ไปเจอมาเพื่อที่จะพร้อมคุยหรือยังกับ BBLAM Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง X สนับสนุน